แล้วฟันคุดของหมอเนี่ยใครเป็นคนผ่าให้ หมอผ่าฟันคุดตอนที่หมอยังเรียนไม่จบค่ะ แล้วคนที่ผ่าให้หมอก็คือเป็นเพื่อนที่ยังเรียนไม่จบ ตอนนั้นหมออยู่ห้องศัลย์ตลอดใช่ปะคือห้องศัลย์คือห้องที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดทำฟันคุดถอนฟันอะไรพวกเนี้ย แล้วหมอรู้ว่าเพื่อนคนนี้คือยังไม่มีเคสเลย แล้วถ้าเขาไม่ได้เคสอ่ะเขาก็จะไม่ผ่าน ในใจตอนนั้นอ่ะหมอคิดว่าเออไหนๆเราก็มีฟันคุดแล้วอะคือตัวหมอเองอะก็จะได้ผ่าฟันคุดออกไปด้วย แล้วหมอก็รู้สึกว่าคือยังไงอะอาจารย์อะก็คงไม่ปล่อยให้เราตายคาเตียงหรอกนึกออกไหมใช้เวลาผ่าประมาณเกือบ สองถึงสาม ชั่วโมงคือหมดคาบเต็มคาบกว่าจะอาจารย์จะมาช่วยเพื่อนอะแล้วไม่พอแค่นั้นช่วงนั้นเป็นช่วงเวลาที่หมอมีอาชีพเสริมนะหมอเป็นคนนำเต้นแอโรบิกหมอได้เวรที่ต้องไปนำเต้นแอโรบิกแปลว่ามันต้องออกกำลังกายซึ่งปกติเราไม่ควรที่จะทำอะไรหนักหลังจากผ่าฟันคุดแล้วหมอผ่ายากด้วยใช่ปะแก้มหมอบวมแบบเนี้ยประมาณสองอาทิตย์แต่ว่ามันไม่ได้ปวดอะไรนะอาจารย์ที่จบการฝังเข็มมาบอกว่าเนี่ยยุมานี่ซิเดี๋ยวจะฝังเข็มลดบวมให้แล้วก็แบบเอาเข็มอะที่เขาฝังเข็มอะมาจิ้มตรงหน้าหมออะคือ เป็นเม่นน่ะ แล้วเราก็อายมากๆอะแล้วปรากฏว่าพอเอาเข็มออกอะ อาจารย์บอกว่าเฮ้ยมันยุบบวมแล้วอะแต่ตอนที่หมอส่องกระจกอะจริงเหรอวะ เพราะมันไม่ได้ยุบเลยนะฟันคุดข้างบนก็เป็นรุ่นพี่ที่ก็ยังเรียนไม่จบเหมือนกันเป็นคนผ่าให้ค่ะเราจะไปจริงจังอะไรขอแค่เอาฟันคุดออกได้ก็ดีแล้ว